สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองกันอีก วันนะคะ คือวันที่ 1 สิงหา 2563 ซึ่งราคาทองวันนี้มีแนวโน้มที่จะปรับสูงขึ้นนะคะ และจะปรับสูงขึ้นที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลทองโดย YLG Bullion นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ลงทุนทองที่ติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราจะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 1 สิงหา 2563 นะคะ เวลา 9:22 น.ครั้งที่ 1 จากสมาคมค้าทองคำนะคะ ทองคำแท่งขายออกอยู่ที่ 29,100 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,000 บาท ส่วนทองรูปพรรณนะคะ 96.5% ขายออกอยู่ที่ 29,600 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,470 บาท 48 สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อที่ราคาทองอ้างอิงจากต่างประเทศนะคะ ของฮ่องกงตอนนี้ราคาเปิดราคาปิดยังไม่มีนะคะ ส่วนของลอนดอน AM อยู่ที่ปิดอยู่ที่ 1,974 บาท 70 สตางค์ ของลอนดอน PM อยู่ที่ 1,964 บาท 90 สตางค์ค่ะ และในส่วนของนิวยอร์กราคาเปิดอยู่ที่ 1,956 บาท ปิดอยู่ที่ 1,975 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันต่อที่การปรับเปลี่ยนระหว่างวันนะคะ Gold Spot อยู่ที่ 1,975 บาท เงินบาทอยู่ที่ 31.23 แล้วก็การปรับขึ้นปรับลงก็อยู่ที่ 50 บาทนะคะต่อวัน และมาดูตัวต่อไปนะคะ เป็นกราฟต่างประเทศ เมื่อวานปิดล่าสุดอยู่ที่ 1976.10 นะคะ ถือว่าสูงอยู่นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของทองคำดอลลาร์นะคะ เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว มีการปรับขึ้นอยู่ที่ 1.02% ค่ะ และในส่วนของเงินดอลลาร์ต่อบาทไทยนะคะ เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว มีการปรับ ลดลงอยู่ที่ลบ 0.34% เลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เราจะมาวิเคราะห์ราคาทองณวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นะคะ โดย YLG Bullion นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เขาได้รายงานว่า ราคาทองมีการปรับลดลงอยู่ที่ลบ 15.2 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ โดยในระหว่างวันราคาทองได้รับแรงกดดันจาก การขายทำกำไรนะคะ และทำให้ราคาทองไม่สามารถทะลุระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้ที่ 1,981 บาทดอลลาร์ต่อออนซ์ จึงส่งผล ให้เกิดแรงขายทำกำไรสลับ ออกมาจนราคาร่วงลงอยู่ที่ 1,938.70 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ราคาทองยังคงฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่สหรัฐได้เปิด
ตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 2 ซึ่งน้อยกว่าคาดการณ์ที่ตั้งไว้ติดลบอยู่ที่ 32.9% ซึ่งอยู่ในระดับที่หดตัวที่สุดในรอบ 70 ปีเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ราคาทองยังได้รับแรงหนุน เพิ่มหลังจากที่ทรัมป์ได้ทวิตข้อความเสนอให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป จึงทำให้เงินดอลลาร์ร่วงลงนะคะ สถานการณ์ดังกล่าวนี้จึงกลับมากระตุ้น ให้แรงในการซื้อทองเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะจาก YLG นะคะบิลเลียม ซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะ คาดว่าทองน่าจะยังขึ้นอยู่นะคะ ยังไงก็ติดตามข้อมูลกันต่อไปนะคะ ยังไงฝาก กดไลค์ กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ